เมื่อออกเดินทางทุกเรื่องราวที่เราพบเจอคือประสบการณ์อันน่าตื่นเต้น วิถีชีวิตของผู้คน วัฒนธรรมที่แตกต่าง ธรรมชาติที่สวยงาม ร่วมเดินทางไปกับเรา เรียนรู้โลกรอบตัวที่เราเลือกบันทึกผ่านเลนส์เก็บไว้เป็นความทรงจำ
วันนี้เราจะไปที่อู่ไหลนะคะเป็นน้ำบ่อน้ำพุร้อนไปแช่น้ำร้อนกัน เรามาด้วยรถ เอ็ม อาร์ ที สายสีเขียวมาลงที่สถานีซินเตียน แล้วต่อด้วยรถบัสสาย แปดสี่เก้า ตอนนี้เราไปหากันก่อนว่ารถบัสอยู่ตรงไหน
พอเดินออกมาจาก เอ็ม อาร์ ที สถานีซินเตียน เราก็เจอชานชาลา ซึ่งเป็นสถานีรถบัสสายต่างๆ จอดรอผู้โดยสารอยู่ แต่ว่าไม่มีสายที่เราต้องการเลยค่ะ คราวนี้คงต้องหาตัวช่วยแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวัง
Thank you bye อยู่กัน ปรากฏว่าพอมาดู เขาบอกว่ารถบัส แปดสี่เก้า ที่เราจะไปอู่ไหล อยู่ด้านหลัง Visitor Information Center อันนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน
เราขึ้นรถบัสสาย แปดสี่เก้า มุ่งหน้าไปเมืองอู่ไหล ซึ่งอยู่ในเขตนิวไทเป นั่งรถต่อเดียวถึง ใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบ นาที รถบัสก็พาเราและนักท่องเที่ยวมาถึงยังเมืองอู่ไหลแล้วค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงที่อู่ไหลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินชมตลาด แล้วก็ไปหาที่ออนเซ็นกัน
ความรู้สึกแรกของเราเมื่อมาถึงที่นี่ ก็คืออากาศดีมากๆเลยค่ะ เราไปช่วงต้นปี อากาศเย็นมาก ส่วนวิวทิวทัศน์ก็สวยงามสุดๆ สมกับที่เป็นเมืองตากอากาศบนภูเขา ที่คนไต้หวันเองนิยมมาท่องเที่ยวพักผ่อนกันค่ะ แถมยังอยู่ไม่ไกลจากไทเป ห่างกันแค่ ยี่สิบ กิโลเองค่ะ และอู่ไหลยังเป็นสถานที่ที่มีคนพื้นเมืองดั้งเดิมเคยอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
ข้างหน้า เราคือ Old Street นะคะ แล้วก็สะพานที่ข้ามแม่น้ำไปได้จะเห็นว่ามันมีลวดลาย สวยๆแบบนี้เขาบอกว่าเนี่ยเป็นลวดลายของชนพื้นเมืองที่เรียกว่าไทหยาเขาเป็นชนพื้นเมืองที่อยู่ที่นี่ แล้วเมื่อกี้เห็นว่าข้างในน่ะจะมีพิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าเรื่องราวของชนเผ่านี้ด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันจะมีอะไรให้เราเรียนรู้ได้บ้างข้างใน
เราเดินตามป้ายไปยัง wulai Old Street มุ่งหน้าไปที่พิพิธภัณฑ์ค่ะ แต่น่าเสียดายที่เจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์ไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะคะ เลยได้แต่เดินดูรอบๆ
แม้แต่ป้ายก็ยังมีลวดลายของชนพื้นเมืองเลยเห็นไหม สวยดี ป้ายบอกทาง wulai Old Street ไปทางนี้
จากพิพิธภัณฑ์เรามุ่งหน้าไปยังแหล่งออนเซ็น จุดแช่น้ำแร่ยอดนิยมของเมืองนี้กันดีกว่าค่ะ แต่ว่าเราคงเดินผ่านไปไม่ได้ง่ายๆแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเรากำลังเดินเข้าสู่ถนนสายเก่าที่มีอาหารท้องถิ่นของชนพื้นเมือง วางขายอยู่สองข้างทาง ยั่วยวนใจให้ลองชิมสุดๆค่ะ หลังจากเดินแวะชิมแวะชมร้านต่างๆ จนหนำใจแล้ว เราก็เดินทะลุออกมาจนสุดทางค่ะ แล้วก็มาเจอกับจุดไฮไลท์ของที่นี่ นั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำที่สร้างได้สวยแปลกตาและมีเอกลักษณ์ ซึ่งตรงกลางสะพานเป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวแวะมาถ่ายรูปกันค่ะ กิจกรรมเด่นของที่นี่ก็คือการมาแช่น้ำร้อนในแม่น้ำ ซึ่งเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นเองมาจับจองพื้นที่เพื่ออาบน้ำและนอนแช่น้ำร้อนตามธรรมชาติกันตลอดริมแม่น้ำแบบฟรีๆไม่ต้องเสียเงิน และถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำแร่ แต่ก็ไม่มีกลิ่นกำมะถันหรือกลิ่นแก๊สไข่เน่าเหมือนกับแหล่งน้ำพุร้อนอื่นๆเลยนะคะ น้ำก็เป็นสีฟ้าใสสะอาดดีค่ะ เรายังนึกเสียดายอยู่เลยนะคะว่า คราวนี้เราไม่ได้เตรียมชุดมาสำหรับแช่น้ำแร่ เลยได้แต่เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากกันค่ะ นอกจากมาแช่น้ำร้อนแล้ว ที่เมืองนี้ยังมีน้ำตกให้เที่ยวด้วยนะคะ ซึ่งอยู่บนเขา สามารถเดินจากจุดแช่น้ำร้อนไปได้ค่ะ แต่ว่าไกลอยู่ประมาณ สอง กิโล เราเลยขอเลือกทางลัดดีกว่าค่ะ
ข้ามสะพานมาเพื่อที่จะไปยังน้ำตก แต่ว่าทางไปน้ำตกจากตรงเนี้ยมันไกลเกือบ น่าจะสองกิโลกว่าๆ ข้างบนนี้เขาบอกว่ามีรถราง พานักท่องเที่ยวไปน้ำตก ใช้เวลาแป๊บเดียว สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ นู่นนู่นนู่นรถรางอยู่นู่นแล้ว น่ารัก น่ารักไป รถน่ารักมากเลยอะ
จุดซื้อตั๋วรถรางอยู่ที่ wulai Station นะคะ ราคา ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อคนต่อเที่ยว เพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวที่ขี้เกียจเดิน จะได้นั่งชิลๆไปยัง Waterfall Station ระยะทางประมาณกิโลครึ่งเองค่ะ ระหว่างทางก็ชมวิวได้ด้วย แม้ว่ารถรางจะมีขนาดเล็กมากๆ แต่แอบขับเร็วอยู่นะคะ นั่งไปก็แอบลุ้นไป แต่ว่าก็สนุกดีค่ะ เพลินๆกับทิวทัศน์ที่สวยงามสองข้างทาง ส่วนใครเดินไหวก็เดินชิวๆได้เหมือนกันนะคะ เรามาถึง Waterfall Station เป็นจุดจอดรถรางเพื่อให้นักท่องเที่ยวลงเดิน เพื่อไปชมวิวน้ำตกค่ะ
สวยมากๆน้ำตกอยู่ตรงนู้น นั่งรถมาแค่ หนึ่งจุดห้า กิโล แป๊บเดียว ห้าสิบ ดอลลาร์คุ้มมากๆ สวยสุดๆ นู่น แล้วก็ได้เวลา Coffee Time อีกแล้วค่ะ ร้านนี้วิวดีมาก ไปกัน
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없 었 지.
สั่งกาแฟแล้ว Hot Americano แล้วก็
첫눈에 반한다 는 이 야 기 가
มาเก๊าอะไรประมาณนี้เนาะเป็น signature ของร้านนี้
널 보 는 순간 이 해가 됐 어.
กินกาแฟ ดูวิว perfect
매번 야야야야야 불러 널
ด้านบนนี้มีร้านกาแฟหลายร้านเลยนะคะ สามารถนั่งจิบกาแฟไป ชมวิวน้ำตกไป มาที่นี่ชีวิต slow life สุดๆค่ะ นั่งเล่นได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ นอกจากมีร้านกาแฟสวยๆ ยังมีร้านขายของที่ระลึก ร้านอาหารไว้บริการนักท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ ที่นี่อากาศดี วิวสวย นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะมากๆด้วย
내 가슴이 뛰어. I'm going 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 시간은 계속 흘러만
อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่า wulai มีชนพื้นเมืองอาศัยอยู่มาก่อน เราก็จะเห็นว่ามีรูปปั้นของชนพื้นเมือง และรูปสัญลักษณ์ต่างๆ จัดแสดงอยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มีเวลา ที่นี่มีกระเช้าขึ้นไปยังด้านบนของน้ำตกด้วยนะคะ มีทางเดินทำไว้ให้อย่างดี
게 뭐냐고 물어본다. 그런 나를 넌 보며
เราเดินเล่นเพลินๆจนใกล้จะค่ำแล้ว ได้เวลากลับเข้าไทเปกันแล้วค่ะ
I'm going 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 crazy.
ขากลับก็ต้องย้อนกลับมาทางเดิมนะคะ และต้องเดินผ่านถนนคนเดิน wulai Old Street อีกรอบ เพื่อกลับไปขึ้นรถบัส แต่ความสนุกยังไม่หมดค่ะ เพราะว่าเรายังต้องมองหาของกินรองท้องก่อนกลับ และถ้ามา wulai ก็ต้องแวะร้านนี้ค่ะ ร้านขายไส้กรอกหมูป่า ร้านยอดนิยมแน่ๆค่ะ ดูได้จากคนต่อแถวซื้อกิน แถมคนขายก็ดูจะอารมณ์ดีสุดๆนะคะ คงเพราะขายดีลูกค้าเยอะแน่ๆค่ะ ไส้กรอกย่าง รสชาติคล้ายๆกับกุนเชียงนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็เติมเครื่องปรุงรสได้ ความอร่อยบนถนนสายนี้มีอีกมากมายค่ะ เช่นขนมหวานด้านนี้เป็นแป้งโมจิคลุกน้ำตาล หรือคลุกงา และยังมีให้ลูกค้าเลือกได้หลายอย่างเลยค่ะ ส่วนร้านนี้ก็เป็นโมจิย่าง หอมหวานมากๆค่ะ มีราดท็อปปิ้งอย่างคาราเมล หรือช็อกโกแลตให้ด้วยนะคะ กว่าจะกลับเข้าไทเปได้ เราก็อิ่มจนตัวจะแตกกันเลยทีเดียวค่ะ ใน อี พี ต่อไปเป็น อี พี ห้า แล้วนะคะ เราวางแผนเอาไว้ว่าจะไปปั่นจักรยาน และชมพระอาทิตย์ตกที่ตั้นสุยกันค่ะ เช่นเคยค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม พบกันในตอนต่อไปกับ Something in the Lens สวัสดีค่ะ